ค่ะ
ปลา เอ้ยไม่ไม่ต้องเอามือจับนะเพราะว่าปลาดุกมันจะมันมีเงี้ยง ของ ต้อง ใช้สวิงตัก
มือใช่ไหม
โอ้ปลาเล็กปลาน้อยปลาเล็กปลาน้อย
อันนี้ปลาอะไรอะ
นั่นไงนะยายดีเอาตัก
อ๋อปลาดุก
ฮะ
ปลาดุก
เออ ปลาดุกปลาดุก ไม่มีแต่ปลาดุกเนี่ยปลาช่อนน่าจะขึ้นเข้าท่อหมดแล้ว <laughs>
ไม่ใช่ปลาดุก
เออปลาดุกปลาหมอก็เยอะนะน้ำของ แต่แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่
ไม่ได้ ควรผิด แล้วหนูก็ปิด
นั่นแน่ๆปลาหมอปลาหมอลงไปแล้ว
มันหน่วยอ่ะ
ปลาหน่วย
ไปไหนอ่ะ โกงอ่ะ
นั่นไงยืนอยู่นั่นน่ะ ของไม่ต้องไป
โกง
ของ
โกง
ไม่ต้องไป
มานี่ นี่คือปลาดุก
หลบรถหลบรถมานี่เลย
โกงมานี่ อ้าว